คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
สั่งมันสั่ง ดีเลยสั่งไปยังหายเลย ด่างด่าง ไปจะได้
อ่ะ เสี่ยวหรือยังนี่
เสียเอง
ซี่ก็อยู่บ่หันนี่เลยก็หมุนหาให้หยังอ่ะ ซี่อยู่ข้างบนแล้ว
อ่ะแท้ๆไม่ว่ามาพอดีแท้ เปิดให้
เดี๋ยว
เปิดเลย
โอ้บ่ถนัดทาง หกสี่อ่ะ กินไปว่าเดือเต็งสี่จ่ายสี่อย่างเดียว
จะปล่อย
สี่ร้อย
ที่ปล่อยไป
มีแบ่งย่อยเดี๋ยวก่อน บ่มีแบ่งทอนดิ เดี๋ยวไว้ก่อน สั่งไว้สี่ร้อย เออดีอีกร้อยหนึ่งเด้อ
อืม ว่าทำไม
ยังบ่พอเอาแบ่งยี่ไป เจ้าข้างอยู่ร้อยหนึ่ง ตั้งให้ตรงๆไหมคือตั้งเบี้ยวเหอะ พูดไหมตัวสุดท้ายพุ่นนะ
อืม อืม
อ่ะเปิดเลย หกสามสาม สอบมาอีกสองร้อย เป็น สามร้อยรวมทุน เพราะว่าค้างอยู่ร้อยหนึ่งตอนแต่ก่อน เป็นสามร้อยนะ สามร้อยพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม ตำ ตำ
เป็นสี่เลย โอ้โมมีที่จะค่อยๆเนาะ
ต่ำ
จ่ายตามเอียวไปสองร้อยเนี่ย
ออกไปสองร้อย
อืม ห้าสี่สาม
สี่สามก็ห้าสี่
ต่ำเอีย
ห้าเอียว กินตัวนี้มา อันนี้เดี๋ยวเพิ่ง
ไปเลย
นี่สองร้อยอันนี้สี่ร้อยนี่เป็นหกหกร้อย
อันนี้ก็ได้
หกร้อยทอนสี่
อ่าได้ป่ะ
กัก กักสี่ร้อยพอ
อืม นี่ ตำสองร้อย
อ่ะดู
สูงเป็ด ดื้อ
โอ้หกสี่เอียวขึ้นทุน
หกสี่เอีย
เจ็ด
อืมตั้งตรงๆนะตั้งไม่ตรง เออ
เจ็ดเนาะ
กักสี่ต่ำ พันหนึ่งเลย
สิบสอง
โอ้เต็งสอง
อืม
พอแล้วมันจะสูงกว่า เขาเหยียบสี่ ยี่
โอ้กินหมดเลย
หกห้า
หกห้าเอียว
หกห้าเอีย
นึกว่าสิมีสีบ่มีเลย
เดี๋ยวนั่นเลย
มาแรกนะ
โอเค โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีก
ขาดใบหนึ่ง
อีกร้อยหนึ่งโอ้ยตาลักไก่
ขาดใบหนึ่งยังบ่ขาดร้อยหนึ่ง
เออขาดไปหนึ่งก็บอกไว้หนึ่งดี
จะเสียหยานะมัว
มายิ้ม
หยานะมัว
แลกแบงค์พันได้เก้าร้อยป่ะนี่แม่
หยานะมัวเลยก็ดู
ยายอันนี้โอ้เงินหลาย อันนี้ เต็งสี่วะ
หยานะมัวอีกแล้ว
ที่ยักษ์กับว่ากายักษ์วัน เอ้า ยังลงไม่ถูกเลย
สูงดิ
สูงยังสูงพอดีจ่ายมา สี่ร้อยพอดีรวมหมดห้าร้อยรวมที่ยังไม่จ่าย
เท่าไหร่ อ่ะ
เดี๋ยว อันนี้สองร้อยอันนี้สองร้อยเป็นสี่ร้อยที่ แลกไม่ครบอีกร้อยนึงเป็นห้าร้อย ซ่อมมาอีกสามร้อย ซ่อมมาสามร้อยแบ่งพันดิ
อืม
แบ่งพันเดี๋ยวผมทอนเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไป อ่ะพยาเลย
อืม
แค่นี้ อ่ะ
แบ่งไผ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงิน
เด็กบ่บ่มีเงินหน่อย ขาดสามดอก มันมีเงินไปดอย ไม่ใช่เงินไปผ่าน
อืมจะไปใส่นี่อืม
มา เพื่อมาหกสี่เอียวเนี่ย
เออ
อ่ะ พอทำนั่นแหละ
สองสามตัวจ้ะ
โอ้โดนหกสี่เลยทีนี้
สี่ต่ำ
สี่ตั้มก็กินไปติล่ะ
ได้สี่ต่ำได้เท่าไหร่ละ
ก็สี่ตั้มกระจายคนติล่ะ
สองร้อย
สองร้อยจังไหนสี่ตั้มก็ได้สี่ร้อยตัว
สี่ร้อยสิ
เออ
ได้หลายเท่าไหร่
เงินเก่าคนพร้อมที่ยังบ่จ่าย
เอา เอาแบ่งพันไป อันนี้ของจะขึ้นไป
ก็
สองร้อย อันนี้ขางของเก่าสามร้อย
สามร้อยสามร้อยกับสี่ร้อยเป็นเจ็ด
ทอนสาม
เจ็ดทอนสาม เออ
เอา
เอาเนี่ยสี่สามเนี่ย สี่สาม
เดี๋ยวนี้
ทอนมา ทอนมาหกร้อยอ่ะทอนให้ผมหกร้อยอ่ะ
ให้ไปก่อน
ทอนมาเอ้ยแทนทอนสี่ร้อย ทอนมาแค่สี่ร้อยผมเสียหกร้อย
เอาคนนี้ได้นะ
เออ อ่ะ
โอ้รู้จักของเขา
หมุนสิบรอบไปจังเหิงจังเห็นสี่อ่ะนั่นไง
อย่าปากดิ อย่าสบายครับสบายไปเสีย
อืม อยากเขย่าใครก็บอกว่าไม่เซียนหรอกดูหมุนเด็กสีก็รู้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเงิน เดี๋ยวเงินนะ
ก็สิว่าบ่เสีย
คอยสิว่าบ่เซียนมาสั่นก็บ่เซียนแล้วหัดเขย่า
ขาดสี่ร้อย
อืม
เอา เอ้ยหยัง เขย่าว่าเป็นก็อยากเขย่า
หน่อยคนมีเงินไปเอาได้หมดเลย
มา
หากคนแทงบ่ถือ
ลองมึงดู
เอามันสี่สามใช่อ๋อ
ส่วนหมาคนแทงบ่ถือน้ำคนเขย่าบ่เป็น
อ่ะ โอ้ยสี่สามพอจับเลยวะหาสี่บ่เคยขึ้นจากเที่ยวเลย อ๋อคันนี้สี่ก็ได้
อ๋อเปิด
คือได้
บ่เคยเห็นขึ้นหาสี่จากเที่ยวเลย
เอ้ยบาดนี้สูงสิ
สูงเส
มันมีสี่กว่ามันสิสูง
นี่ สามเอี่ยว
ตัวนี้ก็กินตัวนี้ก็กิน
เออกินแค่นั้นแหละ ได้ นี่เป็นหกร้อยพอดี
หกร้อย
สองสี่เป็นหก หกไปสี่พอดี
หก เป็นหก คนแทงมันถือ เขย่าบ่เป็นไปแทงบ่ถือ ให้พ่อเย็นเขย่านะ แต่
อืมสามมีแน่ตอนนี้
เอาแค่นั้นละ
เอา
เอา
กักหกร้อยตดร้อยหนึ่ง
เป็นเตอร์ได้บ้าง
เป็นยังไง
มันมีซีอยู่อยู่ที่มันจะเป็น
พอยัง
เอาละ
พอแล้วดิ
ซีมีก็อยู่
อยู่ใส่
ได้ซีซีหาซีอ่ะ
ห้าสี่เอียว โอ้อยู่อีดีวะ กินเวิร์ด
กินมาเช่
โอ้ย
เสื้อสีมือข่อย
แคนลงตามเอียวเต็งตามแล้วกัน
ใหญ่หมัวก็ว่า
ตั้งกับเบี้ยวเลยตั้งเบี้ยวใส่เปาะตั้งตรงๆให้ให้ได้เล่นเนี่ยเออ
มาตีแต่เจ้ามันก็ต่างให้กับเอาตัว เขาเป็นคนสั่นเขย่า
เออเบิ้ง
เขาเป็นคนเขย่า
อืม
เดี๋ยวเวอร์ต่างบ้าน
เอ็งตำ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ เต็งเต็งสี่ร้อยต้นร้อยหนึ่ง มีแหลกอยู่อ่ะถึงวะ
อืมตีดอยหนึ่งจังยากลำบาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเค อืม มาแต่ต่ำนะ
มาตามได้แบบนี้มันสิ
อืมอย่าเสียเบ้า
สี่ สี่ยังอยู่
ไปเดี๋ยวกลับมา
สี่อยู่เลย
ซีอยู่กับซีซีเอียว เรียบร้อยจ่ายหมด
หกสอง
ไม่มีที่จับหรอก
ได้ได้มา
อันนี้สี่ร้อยแล้วเลย
สี่ร้อย
สี่ร้อย อันนี้ ร้อยหนึ่งเป็นห้า
ร้อยหนึ่งเป็นห้า
ห้ากับสี่เป็นเก้าเก้าร้อย
เก้าร้อย
แบงค์พันมาทอนไปร้อยหนึ่งนี่
พอดีเลยกับขางร้อยหนึ่ง
ข้างร้อยหนึ่งพอดีครบไม่ต้องทอนไอของเจ้า ตำเอียวไป
อืม
แล้วก็เต็งตำของเจ้าร้อยหนึ่งดิ
ไปนั่งได้
อืม
เอาไป เอา
เอ๊ะจะขึ้นเลยนะ
เร็ว
ไปตู้เย็นไป
มา